นี่นะครับ คือกล่องพิมพ์ลิเกียในราคา สิบ บาท ซึ่งจากแพ็กเกจแล้วก็กินเงินไปแล้ว ไม่ต่ำกว่า สี่ บาทนะครับ ดังนั้น มูลค่าของ หก บาทในนี้จะมีอะไรนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะ ลองเอาไปให้เด็กๆแกะดูแล้วดูว่า reaction ของเด็กที่ได้กล่องสุ่มไหนมีอะไรจะได้อะไร <laughs> ชนะแค่นี้ไปเลยเหรอ
Earth Day. Freedom in my life.
สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับ Earth Day อีกครั้งในวันสบายๆกับไลฟ์สไตล์ที่ผู้ชายเขาทำกัน คลิปนี้อาจจะไม่ใช่คลิปของการตกปลา แต่จะเป็นคลิปของปันความสุขโดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องใช้เงินมากมาย ซึ่งมันทำให้ผมรู้สึกว่าบางครั้งความสุขไม่ได้แลกมาด้วยเงินที่มากมาย เพียงแต่เราแค่เข้าใจกับการใช้ชีวิตของเราเท่านั้นเอง จะเป็นอย่างไรลองดูในคลิปได้เลยครับ ในกล่องสุ่มไหน
นี่ไงกล่องสุ่ม
โอ้โหนี่กล่องสุ่มเฮ้ยกล่องกล่องสุ่มเกียร์ลิพายเหรอ่ะ บอกให้ทำคลิป นี่นะครับ กล่องสุ่มเท่าไหร่เนี่ย
สิบบาท
สิบบาทแล้วจะเลือกสีอะไรดีเนี่ยโอ้สบายไปเลย สีแดงไปแล้วกันนี่ทำคลิป กล่องสุ่มเกียร์ลิพาย
ดังจากพิมพ์นี่ขาย
ในวันแรกที่ผมซื้อกล่องมานั้นผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับ ก็แค่ เอามาแกะขำๆเล่นนะครับ เพื่อ จะทำเหมือนล้อเลียนแต่ กลับได้ความคิด บางอย่างขึ้นมา นี่นะครับ คือกล่องพิมพ์ลิเกียในราคา สิบ บาท ซึ่งจากแพ็กเกจแล้วก็กินเงินไปแล้ว ไม่ต่ำกว่า สี่ บาทนะครับ ดังนั้น มูลค่าของ หก บาทในนี้จะมีอะไรนะครับ กล่องสุ่มพิมพ์ลิเกีย จากร้านโชห่วย เราจะแกะอย่างทนุถนอมนะครับ เฮ้ยใหญ่
ไม่กล่องดีด้วย
กล่องมีน้ำหนักนะไม่รู้มีหินหรือเปล่านะ สิบบาท อะไรวะ คืออะไรอะ ตุ๊กตาปะ คืออะไรอะตุ๊กตาล้มลุก
คุ้มไหมสิบบาท
หลังจากที่เปิดออกมาแล้วเป็นตุ๊กตาล้มลุกนะครับ ผมก็เลยนึกถึงว่าถ้า ซื้อไปให้เด็กเด็กแกะเนี่ย เขาจะรู้สึกยังไงนะครับ <laughs> ลุกดิ กล่องสุ่มทิมลิกกี้ <laughs> นะครับ ตุ๊กตานี้น่าจะผ่านการใช้งานมาแล้วมากกว่า หนึ่งพันสองร้อย ครั้ง <laughs> นะครับดูต้องรอยแล้วเราอาจจะเป็นผู้เล่นคนที่ หนึ่งพันสองร้อยหนึ่ง นะครับ โอเคเป็ดต้องเล่นน้ำ <laughs> เราจึง ย้อนกลับไปที่ร้านเกี้ยอีกครั้งเพื่อซื้อกล่องสุ่มไปให้เด็กๆเปิดกันนะครับ เดี๋ยวหลังจากที่เราแกะ กล่องสุ่มเกียร์รีพายไปนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะ ลองเอาไปให้เด็กๆแกะดูแล้วดูว่า reaction ของเด็กที่ได้กล่องสุ่มราคาสิบบาทจะเป็นไงเมื่อเปิดมาเจอของในกล่องนะครับเดี๋ยวเรากลับมาสู่ที่ร้านเกียร์รีพายอีกหนึ่งครั้งนะครับเดี๋ยวเราจะ ไปซื้อกล่องสุ่มให้เด็กกัน เดี๋ยวเราจะเอาให้เด็กแกะนะครับ กล่องสุ่มเกียร์รีพาย หลังจากที่เรา
สีอะไรดีทางสีอะไร
นะ
ทางสีอะไร
ทางทาง ทางสองสีนี้เดี๋ยวให้ทางกับอาร์ตแกะ
วันนั้นได้กุญแจรถไปเปล่า
โอ้ย วันวันได้เพนกวินไปหนึ่งตัว เออ
เละลอยน้ำเด้ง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 
<laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะเอาสองอันนี้ครับไปให้เด็กแกะเล่นนะ เดี๋ยวดู reaction จากเด็กเวลาได้ แกะแล้วเป็นไง จริงๆแล้วเนี่ยไอ้กล่องสิบบาทเนี่ยมันไม่ได้คิดว่าจะได้ของที่มีมูลค่ามากนะครับแต่มันเหมือนว่าจุดประกายความฝันความหวังอะไรที่มันเรามองไม่เห็นอยู่ในกล่องแล้วมันทำให้รู้สึกว่ามันอาจจะมีความสุขเพิ่มขึ้นได้นะครับ มันก็เลย เออเป็นความรู้สึกที่ดีเหมือนกันนะครับ
Reaction reaction
นี่นะครับ
รุ่นอะ
นี่คือกล่องสุ่ม นะ นี่ นี่นะครับ โกฮัก ไหน ได้อะไร เฮ้ย เย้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 
กล่องสุ่มคิริเกียคิริเกีย
ไหนมีอะไรจะได้อะไร
ไกลๆเลย ไม่เห็น
ไป ว่าแล้วข้างในนะครับเป็นเพียงแค่เอ่อกระดาษที่มี
โอ้ได้ปาก
รูปการ์ตูนนะครับ
กาด้วย
แล้วก็มีลักษณะของการใช้เป่ายิงฉุบกันนะครับ
แล้วแล้วนั่นคืออะไรอ่ะ
แต่ทำว่าทำไม
นี่คืออะไร
เด็ก ถึงได้ดีใจขนาดนั้นนะครับ อืม ทั้งๆที่มันก็เป็นแค่กระดาษ
เออดาบพิฆาตอสูร
นะครับ แต่ว่า มันก็ทำให้
เออแล้วมันเล่นอะไรได้ยังไง
ให้เขาดูมีความสุข ได้อย่างไม่น่าเชื่อนะครับ ดูจากแววตาของเขาแล้ว
หืม
มันเล่นไม่ได้ มันเป็นของใช้ เข้าใจไหม ไม่สามารถเล่นแบบนี้ได้ ความ
นี่ เนี่ย
ความ
ดีใจไหม
ว่าใครจะชนะ
อืม
ใครหาตัวนี้เจอคนนั้นชนะ
อืม อ๋อจับคู่เหรอ ต้องหงายด้วยปึ๊บแต่ต้องหงายที่อันดิ อืม มันต้องหงายที่อัน เนี่ยนะทำไมไหม นี่ไหม
ทำไม
อ่าอ่าจับมาอันจับมาอันหนึ่ง
ตาล
อันหนึ่งหงาย ขอนะ ขอนะเดี๋ยวลุงเอิร์ธจับบ้าง เอ้ยอ่ะแพ้
ตังไกล
เยอะ เฮ้ยชนะแค่นี้ไปเลยเหรอ
เฮ้ย เด็กมีความสุขเฉยเลย โอ้ แค่นี้ผม happy แล้วนะครับ ถึงแม้ว่าข้างในมันจะเป็นแค่กระดาษที่มีรูปการ์ตูน แต่มันทำให้เด็กมีความสุขได้ ผมว่า เอ้ย โอเคนะ
หาย
กล่องสุ่มเจี้ยลิพาย เฮ้ยนี่มีอะไรในกล่องเนี่ย
แกะเหมือนฮะ
เออ ดูนี่มีอะไร
พังตรงเลย
เออ
เออ
พังเลยเหรอ พังระเบิดเลยใช่ไหมล่ะ เอาระเบิดมาพังเลยใช่ไหมล่ะ
เออ ข้างในมีอะไรมีอะไรมีอะไร เฮ้ย
มา มาช้าทักก็ลุ้น โอ้ยช้าช้า
มีอะไร มีอะไร
กล่องนี้นะครับ เหมือนแววตาจะเซ็งเล็กน้อยนะครับ แต่ก็ก็ไม่ได้แย่จนเกินไปนะครับ ก็ยังพอได้รับความสนใจจาก
แว่นโอ้แว่นปาร์ตี้
เด็ก ได้นะครับ ก็โอเคครับ
เทียน
ถือว่าคุ้ม สำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากไปกว่านี้นะครับ เพียงแค่อยากจะเล่าถึง วิธีการหาความสุขนะครับ บางทีมัน ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะครับ มันอยู่ที่เราจะใช้ความสุขของเรายังไงสำหรับวันนี้ Earth Day คงต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สำหรับใครที่อยากรอชมคลิปตกปลา เดี๋ยวผมตัดให้คลิปหน้าเลยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Earth Day. Freedom in my life.